จุดจบของสมรภูมิช่องบก ความฉลาดของไทยเหนือกองทัพเวียดนาม ในขณะที่สมรภูมิช่องบกดำเนินไปอย่างดุเดือด ไทยต้องเผชิญกับการต่อสู้อย่างเดียวดายที่กินเวลายืดเยื้อยาวนานถึง สิบ ปี ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยที่สหรัฐช่วยเราได้แค่การส่งอาวุธ การสู้รบต่อไปจึงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแน่ ด้วยชั้นเชิงทางการทูตอันเหนือชั้นของไทย ทางการเล็งเห็นถึงท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปของอเมริกา หลังจากพ่ายสงครามเวียดนาม เราจึงเริ่มดำเนินการทางการทูตกับทั้งโซเวียตและจีน ซึ่งประจวบเหมาะพอดี จีนก็กำลังไม่พอใจเวียดนามอยู่เหมือนกัน กลายเป็นที่มาของสงครามสั่งสอนเวียดนาม ในแนวชายแดนตอนเหนือของเวียดนาม จนเวียดนามต้องถอนกำลังหลักจากแนวชายแดนไทยขึ้นไปป้องกันประเทศทางเหนือแทน สุดท้ายเราก็พลิกเกมกลับมาด้วยเศรษฐกิจและการทูตบีบให้เวียดนามถูกโดดเดี่ยวจนเศรษฐกิจเวียดนามทรุดจนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากโซเวียต จากนั้นโซเวียตก็ทรุดตาม จนไม่สามารถช่วยเหลือเวียดนามได้อีกต่อไป บีบให้เวียดนามต้องยอมเจรจาถอนทัพออกไป และไทยก็พังงาดกลายเป็นผู้นำของภูมิภาคอาเซียนนับแต่นั้นเป็นต้นมา